ณ เชิงดอยฟ้าห่มปก จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อ100 ปีก่อน มีชายหนุ่มชื่ออินแก้ว เลี้ยงม้าให้เจ้าหลวง เขาซื่อสัตย์อ่อนน้อม และเป็นเพียงคนเดียวที่ม้าขาว ยอมให้ขี่อินแก้วตกหลุมรัก คำจันทร์ลูกสาวเจ้าหลวง หญิงสาวผู้เลอค่า ผิวขาวดั่งงาช้าง ดวงตาเศร้าลึก แม้ต่างชนชั้น แต่ทั้งสองรักกันด้วยใจบริสุทธิ์ เมื่อเจ้าหลวงรู้ความลับ จึงสั่งจับอินแก้วไปล่ามไว้ในป่าลึกกลางคืนฝนตก และประกาศโทษตายก่อนถูกพรากชีวิต อินแก้วตะโกนคำสุดท้ายว่า ข้าจะกลับมา บนหลังม้าที่ข้ารักหลังจากนั้น ทุกคืนเดือนเพ็ญชาวบ้านจะได้ยินเสียงกีบม้า และเห็นเงาร่าง ครึ่งคนครึ่งม้า ตาแดงฉานห่มผ้าฝ้ายขาดขาดผู้คนเรียกเขาว่า ผีม้าบ้อง ส่วนคำจันทร์ไม่เคยออกจากเรือนไม้อีกเลย มีเพียงเสียงขลุ่ยที่ยังลอยมาตามลมเหนือ ดั่งคำสัญญาที่ไม่มีวันถูกลืม